แบบนี้ก็ลองแล้ว แบบนั้นก็ลองแล้ว วันนี้เรามาลองแบบใหม่กันดีกว่า ด้วยการจำลองการใส่กระเป๋ากางเกง หรือว่าใส่กระเป๋าถือของคุณสุภาพสตรีนะครับ ด้วยการนี่นะครับเอาถุงมาและ อุปกรณ์ที่เราหาได้นะครับในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นยาดมยาดมนะครับ แอลกอฮอล์ลูกอม แล้วก็บรรดาเหรียญต่างๆน็อตที่ไม่รู้ใครจะพกน็อตหรือเปล่าแต่ว่าเผื่อไว้น็อตกุญแจนะฮะสองดอกเข็มกลัดเอยกิฟเอยนี่แล้วก็เด็ดสุดครับนี่ฮะมีดพกที่อยู่ในซองหนังแต่เราเอาออกจากซองมาใส่ในถุงร่วมกันมา เอาล่วงล่วงล่วง นี่ครับเพื่อนๆและเราก็จะเอาเจ้า เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่ติดกันรอยหน้าจอนะครับ Hi-Shield UV Anti-Shock แบบไร้กาวแล้วก็ตัวเลนส์กันรอยกล้องหลังพร้อมทั้งเคส กันกระแทกทั้งหมดที่อยู่ใน Premium Box Set นั้นใส่ลงไปครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะทำการปิดและ มา ดูกันว่า แบบโอเวอร์กว่าความเป็นจริงเนี่ยสภาพ <laughs> ยับครับเพื่อนๆเดี๋ยวเช็คฝุ่นกันนะ ฝุ่นอย่างยับอะนะครับผลประกอบการนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ถามว่ามีรอยไหม ไม่มีก็บ้าแล้วเพื่อนๆเขย่าถ้าเกินจริงกับของขนาดนี้นะครับยังไงก็จะต้องมีรอยแต่เขามี self healing สามารถคืนตัวเองได้ภายในสองนาทีครับและนี่คือการรีวิวชุด Premium Box Set จาก Hi-Shield สำหรับ Samsung s ยี่สิบสาม Ultra ซึ่งจะเป็นฟิล์ม uv Anti-Shock แบบไร้กาวแต่ว่าตอนติดลงไปแล้วเนี่ยใช้แสง uv ยิงลงไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเนื้อฟิล์มและให้โค้งเขาเข้ามุมพอดีไม่มีกระดกไม่มีกระเดิดใส่เคสใดๆก็ไม่ดันฟิล์มนะฮะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความเจ๋งของฟิล์มที่แบบไร้กาวหมดความกังวลเรื่องเดี๋ยวกาว uv เข้าลำโพงไหมจะเข้าไปในช่องปากกาไหมประกันจะขาดไหม ที่สำคัญเขามี self healing ฮะเมื่อกี้เรารู้มาแล้วการลองแบบ เกินกว่าชีวิตจริงที่คุณจะทำผ่านมาแล้วประมาณสองนาทีนะครับตัวฟิล์มนั้นมีการ self healing หรือว่าการรักษาตัวเองฮะตอนเดิมเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันจะมีรอยตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างตรงนี้ตรงนู้นบ้างซึ่ง จะบอกว่าไม่มีรอยนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเป็นกระจกเมื่อกี้เนี่ยแตกไปแล้ว อันนี้เป็นฟิล์ม uv anti-shock นะฮะมันปกป้องรองรับแรงกระแทกหรือว่าเป็นหน้าด่านให้กับหน้าจอโทรศัพท์ของคุณในการรับแรงกระแทกจากวัสดุอุปกรณ์ที่คุณใช้
อุ้ยยังแรงเลย นะแล้วมันจะยังไง อ่า แวบ
ในชีวิตประจำวัน รอยมีแต่มีผิวนอกแต่มีไม่เยอะและรอยเยอะแยะๆเมื่อสักครู่นี้นั้นมันคืนตัวมาเกือบหมดเหลือรอยลึกๆหนักๆซึ่งคาดว่าจะเป็นหัว ตัวน็อตแหลมๆที่ไม่รู้ใส่เข้าไปทำไมชีวิตจริงคงไม่มีใครพกน็อตใส่กระเป๋ากระมัง การใช้งานทั่วๆไปนั้นตัวหน้าจอนั้นรู้สึกเลยว่าเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มความสว่างความชัดเจนสีสันความคมชัดของตัวหนังสือนั้นสบายหายห่วงเอาปากกา S Pen ออกมาเขียนเล่นก็สบายมากๆเพราะผมรู้สึกว่าติดไปแล้วเนี่ยฟิล์มเนี่ยมันจะมีความหนืดๆนิดหน่อยอารมณ์เหมือนเขียนบนสมุดมันจะหยุ่นๆเล็กน้อยนะเพื่อนๆเวลาเขียนแล้วมันจะรู้สึกว่าได้ feeling ที่มันควบคุม stroke ได้ง่ายกว่าการเขียนมันไม่ลื่นไถลออกไปมากนักใครที่สนใจบอกเลยว่า box set ของเขานั้นในชุดประกอบไปด้วยฟิล์ม uv antishock แบบไร้กาวลงขอบโค้งขอบไม่เด้งหนึ่งแผ่นกระจกกันรอยเลนส์กล้องมือถือ Super Clear Glass เป็นรุ่น One Piece สังเกตดูมุมด้านล่างของกล่องจะเห็นว่า One Piece จะเป็นชิ้นใหญ่ครอบทั้งเลนส์แล้วก็ชิ้นต่อมาคือเคสใสกันกระแทก Crystal Shield ผลิตจาก ที พี ยู Bayer ประเทศเยอรมนี เครื่องฉาย uv หนึ่งเครื่องเอาไว้อบฟิล์มของคุณให้เข้าโค้งลงมุมอย่างลงตัวและสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวฟิล์ม เพื่อนๆที่ซื้อผ่านออนไลน์จะได้คูปองติดฟิล์มฟรีหนึ่งใบนำไปติดกับร้านค้าที่รับติดฟิล์มไฮชิลได้เลยฟรีตัวฟิล์มลองให้ดูแล้วทั้งฟิล์มหน้าและฟิล์มกระจกมาถึงตัวเคสที่อยู่ใน box ตัวเคสเป็นแบบขอบนิ่มหลังแข็งแบบใสครับป้องกันรอยนิ้วมือได้อย่างดีนะครับไม่ค่อยมีรอยแล้วก็กินรอยน้อยมากๆและที่สำคัญคือเวลาเป็นรอยแล้วเช็ดนี่ ง่ายจัดเลยครับการใส่ก็สะดวกสบายแล้วก็แน่นอนครับมั่นใจได้ว่ามันไม่ดันฟิล์มเพราะว่าเคสกับฟิล์มนั้นเป็นยี่ห้อเดียวกันที่สำคัญตัวเคสนั้นตัวบนกับตัวล่างนั้นจะยกขึ้นมาป้องกันตัวมือถือของคุณนั้นเวลาโหลดหน้าคว่ำลงไปแล้วหน้าจอจะไม่กระแทกกับพื้นจะมี bumper มารองรับไว้ก่อนและที่สำคัญตัวเคสนั้นผ่านการทดสอบ drop test สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรด้านหลังตัวเลนส์กล้องก็จะมีขอบยกเล็กๆเพราะว่าปีนี้นั้นตัว ซัมซุง ไม่ได้ใช้ camera bump หรือว่าตัวขอบกล้องนั้นไม่ได้ยกสูงเหมือนรุ่นก่อนๆยกเบาๆเคสก็ยกให้เบาๆโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณใส่กระจกกันรอยแบบ One Piece เหมือนของผมนั้นก็จะเรียบเนียนเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ปกป้องขั้นสุดทั้งฟิล์มกันรอย uv Anti Shock ทั้งตัวกระจกกันเลนส์กล้องและเคสเรียกว่าคุ้มครองอย่างครอบคลุมครับ Hi-Shield Premium Box Set นะครับราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ที่ใช้คำว่าเริ่มต้นเพราะว่าเขาจะมีตั้งแต่ตัวกระจกที่เป็นแบบ One Piece หรือจะเป็นกระจกที่เป็นขอบอลูมิเนียมเป็นวงวงวงเหมือนปีก่อนๆที่เพื่อนๆคุ้นเคยกัน ตัวฟิล์มนี้เนี่ยอยู่ในบล็อกที่โชว์ข้างหลังก็จะเป็นตัวกระจก uv ที่มีกาว ตัวที่เราลองวันนี้นั้นจะเป็นแบบ uv antishock คือจะมีหลาย variable มี combination หลายแบบ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจสอบถามร้านค้าใกล้บ้านท่าน หรือว่าใครชอบสั่งซื้อออนไลน์ครับ ก็เข้าไปได้ที่ Shopee พร้อมแถมโค้ดส่วนลด H I S H I T ลด หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อหรือไปกดสั่งกันได้ บอกเลยว่าอันเนี้ยรับงานมานะ แต่ก่อนรับเนี่ยเราทดสอบสินค้าก่อน ทำให้ผมกล้าพูดได้อย่างมั่นใจว่าของเขาดีจริงและผมเองก็ใช้มาตลอดนะครับ กับมือถือของทุกๆเครื่องของทุกๆคนในบ้านของผม เอาละครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมซื้อไฮชิลครับ ติดฟิล์มข้างในนึกถึงไฮชิลครับ ไปแล้วสวัสดี บาย